ให้น้องๆที่อยู่นะเด็กอะคาเดมี่ที่เราสร้างร่วมเดินกันมา สามสี่ ปีคุณอย่าท้อนะนี่คือฟุตบอล นะครับ มีพี่ๆหลายคนที่อยากจะเข้ามาอยู่อย่างพวกเรานะแต่เขายังไม่ได้เข้ามาแต่คุณอยู่อยู่แล้ว คุณต้องรักษามาตรฐานและพัฒนาตัวเองให้ขึ้นดีเรื่อยๆนะพวกพี่นะโค้ชหรือว่าพี่หรือว่าโค้ชบรรณาหรือว่าทุกคนนะจะสนับสนุนพวกเรานะพวกน้องๆที่อยู่ที่นี่ นะครับ โอเคนะครับส่วนเรื่องเกมก็ประมาณนี้นะส่วนเรื่องอื่นไม่มีอะไรนะก็รอดูการตัดสินใจของ
สวัสดีครับ The Richter สวัสดีครับ เกมอุ่นเครื่องครับ True Bangkok United พบกับ Nonthaburi United ครับ True Bangkok United เป็น ยู สิบแปด นะครับ ประมาณ ยู สิบแปด แล้วก็ นนทบุรียูไนเต็ดก็จะเป็นเกมเด็กอะคาเดมี่ ผสมกับ นักเตะ ที่โค้ชบอยกับโค้ชเบอร์นาร์ดจะมาดูเพื่อที่จะมาคัดตัวครับมาคัดตัวผสมกันไป ก็น่าจะเกินครึ่งสำหรับ นักเตะที่มาคัดตัวก็คือ มาคัดตัวไม่ อาจจะมาซ้อมกันวันสองวันสำหรับคนที่จะมาคัดตัวเพื่อที่จะพอเล่นกันได้บ้างเข้าขารู้ใจครับ ก็ไปดูเกมกันครับ เป็นเกมที่ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพที่นักเตะได้พัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นเกมที่ก็ต้องดูครับเป็นเกมที่ที่เล่นกันจริงจัง แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่อง ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใครได้บอลนี่ คิดช้าทำช้านี่ไม่ได้เลยเป็นเกมที่น่าศึกษาและเรียนรู้สำหรับ นักฟุตบอลนี่ล้มไปแล้วครับ เป็นการเป็นเกมที่ใช้ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ มีทุกสิ่งครับมีทุกอย่างในเกมในเกมวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆบอลอยู่ที่นิกกี้มาที่ มาที่นนทบุรีแทง ให้ ให้อาร์ต อาร์ตแตะล็อกกลับคืนมาเข้ากลาง ให้หมายเลขยี่สิบสองของนนทบุรี เป็นเกมคุณภาพจริงๆครับก็ นี่ แล้วก็ มาดูกันเกมนี้แต่ก็ว่ายิง ติดผู้รักษาประตูของ True Bangkok แล้วก็นี่กองกลางหมายเลขเจ็ดก็มามาคัดตัวนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ นิกกี้กวาดไว้ได้แล้วก็เจ็บที่ ที่ขาว่าถลายไปกับพื้นนะครับ ก็จะมีสามครึ่ง เกมสาม quarter นะครับ quarter ละสามสิบนาทีซึ่ง ซึ่งจะบอกว่านนทบุรีของเราก็ ก็เล่นแทบจะ บางคนบาดเจ็บอยู่ก็ต้องเล่นเพราะว่าเดี๋ยวตัวไม่ครบครับ ก็ลองดูครับเป็นเกมที่หนักแล้วก็เป็นเกมคุณภาพหนักในเกมนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัดกันอีกแล้วครับ เป็นเกมเหมือนเกมนัดชิงบอลถ้วยดีๆเลย ถ้าเล่นได้ทุกถ้าเล่นได้แบบนี้อย่างนี้ในทุกๆเกมก็ถือว่า ถือว่าสูสีแม้ว่าจะเล่นกับ แม้ว่าจะเล่นกับผู้ใหญ่หรือว่านักเตะที่เป็นนักเตะมืออาชีพแล้วนะสำหรับผมคิดแบบนั้น บอลอยู่ที่ True True เซต บิวอัพขึ้นมา เซตขึ้นมา บอลออกริมเส้นเล่นกันเต็มพื้นที่จริงๆครับ นี่ บิวอัพอีกทีหนึ่ง ก็อย่าลืม กด เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ The Richter Soccer ทาง YouTube TikTok Twitter Facebook ครับขอบคุณครับ บอลอยู่ที่ ฝั่งของ True Bangkok ขึ้นมา Build Up ครับ ริกเตอร์ก็จะได้มาเล่นปีกขวา นานๆมาได้เล่นดีแทงมา อันนี้พี่ออฟพี่ออฟก็จะได้ พี่ออฟก็มาคัดตัวครับนี่ สู้กัน ว้าว ก็เป็นเกมที่ สำหรับผมสนุกมากๆ เพราะได้เห็น ทั้ง ได้เห็นเหมือนเหมือนบอลเหมือนบอลโตขึ้นมา step หนึ่งแล้วจากจาก academy ครับ ยิงเข้าไป ตัวหนังสือก็ขึ้นมาบังซะ ออกไปเร็วๆหน่อยอ่า ทีมเข้าไป เป็นเกมที่เป็นเกมที่ใช้กับพละกำลังแล้วก็ ความรวดเร็วในการคิด มาเล่นแบบเด็กๆไม่ได้แล้วนะครับเกมระดับนี้ถือว่าซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆในเกมนี้ผมว่าหลายๆคน ทั้งของ True เองแล้วก็ของ ของนนทบุรีเอง ได้ได้ up ตัวเอง up level ตัวเองได้ดีพอสมควรเป็นเกมที่ ที่ดีมากๆก็ขอบคุณทางสโมสรและโค้ชด้วยครับที่หาเกม อุ่นเครื่องดีๆให้ ได้อีกอย่างนี้สักสิบเกม คุณภาพของนักเตะ up level ขึ้นมาแน่นอนครับนี่ กระแทกดิกเตอร์ได้บอลจิ้มมา ไปที่ ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นอาร์ตอยู่ฝั่งซ้ายอ๋ออีกคนหนึ่งมาอีกอีกคนนี้ก็จะมาคัดตัวครับ นี่อาร์ตอาร์ตขึ้นมาให้ บอลอยู่ที่ทูทูแตะหลบ ล็อกทิ้งที่แทง ทะลุเลยครับทำยังไง ยิง หลุดเสาสองไป ไม่ไม่ห่างครับไม่ห่าง ก็เกมนี้ก็อา อาจจะมีถ่ายช่วงวูบวาบก็จะตัดออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมึนกัน เป็นเกมที่เป็นเกมที่ต้องถ่ายอยู่ในข้างข้างสนามครับ มันก็เลยจะดูแบบ วูบวาบไปนิดนึงอ่า อันนี้เฟรมเฟรมอ่าล้ำหน้าครับ เฟรมเปิดมาให้กองหน้า
เดินพร้อมกัน
นี่ก็โค้ชบอยครับอาทิตย์ผู้รัต ใครช้าในเกมนี้ ไม่ได้เลยครับคิดช้าทำช้าไม่ได้เลยเป็นเกมที่คุณภาพจริงๆ คืนไป แล้วก็เป็นเกมที่ใช้พละกำลังเป็นเกมที่ใช้ร่างกายพอสมควรเลย ไม่พอสมควรล่ะ ใช้ ใช้จริงๆในเกมนี้ใครไม่ฟิตนี่ก็ ฟิตไม่ดีนี่ มีสิทธิ์เจ็บได้เลยแล้วก็มีสิทธิ์เหนื่อยก่อนหมดเลยหมดก่อนเลย ต้องบริหารกำลังดีๆ บอลมันอาจจะดูดัดคือมัน มันสูสีครับไม่ใช่ว่าจะต้องทำกันง่ายๆนะครับบอลมันแบบบอลอย่างเงี้ยมันบอลเหมือนบอลมันสูสีมากๆมันเลยเซตกันไปกันมาซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ใครจะฉกฉวยโอกาสหรือว่ามีจังหวะที่ที่ดี นี่ฟาวล์แล้วครับ นิกกี้เลี้ยงขึ้นมาเจ็บตรง ตรงตรงขานิกกี้ต้นขาทั้งขาขวา น่าจะถลายกับพื้น ก็นนทบุรีเราก็ ก็ การซ้อมการอะไรก็เอาจริงเอาจังครับแล้วก็โค้ชก็ พยายามเน้นสำหรับ สำหรับคนที่มาคัดก็ ถ้าไม่ดีกว่าน้องๆโค้ชเขาก็บอก โค้ชบอยก็บอกว่าก็พัฒนาน้องๆ เพราะว่านี่โค้ชก็ประตูก็รับได้สบายครับลูกนี้ ก็พัฒนาน้องๆเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ดัน Academy เด็ก Academy ขึ้นไป สู่ชุดใหญ่ให้ได้ ก็โค้ชก็มีภารกิจแล้วครับ
อาร์ตเดินอีกมันตามไปมันชนกันเดินอีก
บอลอยู่ที่พี่ออฟ นี่ก็เฟรมครับหมายเลขสามสิบเอ็ด แทงมา เราอาจจะดูไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็น อยู่ถ่ายอยู่ริมถ่ายอยู่ริมสนามยิง นนทบุรีได้ยิง อ่า ไม่ไม่ห่างไม่ห่างครับลูกนี้มีได้ลุ้นเลย มาอีกทีแล้วครับมาอีกครั้งหนึ่งนนทบุรีแตะหนึ่งที อันนี้น่าจะเป็นใครเนี่ยน่าคนนี้ก็จะมาคนนี้ก็คัดครับพี่คนนี้ก็มาคัดเพื่อที่จะเข้าทีมนนทบุรีช่วงนี้ก็คัดบ่อยมีช่วงหนึ่งนี่พี่ฟีฟ่าแทงมา จิ้มมาอืมจิ้มไม่โดนครับริกเตอร์จิ้มไม่โดน น่าเสียดายลูกนี้ โค้ชของ True Bangkok ครับ ก็มีรอบสนามก็จะมีผู้ปกครอง มาดูด้วยครับมีกองเชียร์มีผู้ปกครองของของ นักเตะของ True Bangkok ด้วยมาดู นี่ก็ได้นี่ลิกเตอร์เข้าไป คืนมา นี่ก็ โอ้โดนตัดนี่เจ็บกันระนาวเลย ก็นี่ก็คูลิงเบรกครับ นี่พักก็มาแก้เกมกันนิดนึง โค้ชบอย
เรามันต้องเอาสู้ให้ได้พอ press เสร็จ เดี๋ยวพี่บอยทำไปต่อ
ทีมงานคุณภาพครับนนทบุรียูไนเต็ด
เวลาพี่สั่ง press อะ
แล้วก็แนวทางการทำทีมก็ดีมากๆ
press นะ ตรงกลาง อย่าให้หลุดถ้าจะหลุดต้องตัดใช่ไหม
บอลขึ้นมาจากนิกกี้ นี่นิกกี้ เปลี่ยนทางมาที่ประตู มาที่พี่ออฟ พี่ออฟมองยาวมองไกล ลองบอลมา ถึง ผู้รักษาประตูของ True Bangkok ก็จะเป็นการ บิวอัพขึ้นมาครับ บอลอยู่ที่นนทบุรียูไนเต็ด เซตขึ้นมา อยู่ที่พี่ออฟ อยู่ที่เฟรม นี่ก็ ยี่สิบสองหมายเลข ต่างๆนี่ก็จะเป็น นักเตะที่มาคัดตัวกับนนทบุรียูไนเต็ด อันนี้ก็ใช่นะครับคนที่อยู่ตรงที่ ที่ฟุตบอล ก็จะมีพี่ฟีฟ่าซึ่งเป็นนักเตะ นนทบุรีอยู่แล้ว ชูเปิดเข้ามายิงแป๊กๆนิดหนึ่งไม่เข้านะครับ ก็บอลอยู่ที่นิกกี้นิกกี้เปิดขึ้นมา ให้กองกลางของนนทบุรี นี่ก็มาคัดตัวนะครับ อยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ดมองมาที่ อยู่ที่กองกลางของนนทบุรี True Bangkok ได้ทุ่ม ล็อกคืน ถึงประตูครับ ก็ดู ดูเกมกันไปครับ เพราะว่า มันก็ดูยากนิดนึง นี่ชิมมาแต่ว่านี่ลิกเตอร์เข้าไปแล้วแตะเข้ากลางให้คืนหลังมา อยู่ที่กองกลางของนนทบุรีเปลี่ยนไปฝั่งซ้าย เปิดไปเดี๋ยวจะมาเปิดอยู่ที่อาร์ตอาร์ตคืน คืนมาที่อาร์ต อาร์ตมง ข้ามฝั่งมา อ่ากล้องอาจจะไม่ดีนะครับตรงนี้ก็เลยต้องตัดออก กล้องกล้องโดนบัง แล้วก็ ได้ฟาวล์ของ True Bangkok ได้ฟาวล์ครับ ก็เป็นเกมที่ นานๆ ที่ผมจะได้เห็นการใช้ ทักษะ หรือว่า เป็นเกมระดับที่สูงขึ้นมา ไม่ได้ครองบอลกันง่ายๆไม่ได้ คิดมีเวลาคิด ใครคิดช้าทำช้าก็ถือว่าจบเลยใครครองบอล first touch ไม่ดีก็จบเหมือนกัน ซึ่งเป็นเกมที่ ใช้พละกำลังแล้วก็ใช้ มันสมองอย่างรวดเร็วจริงๆ ไปที่นิกกี้บอลอยู่ที่นิกกี้ มงเปิดยาวมาให้พี่ฟีฟ่า มาอยู่ที่ริกเตอร์ริกเตอร์คืนมา ให้กองกลางไปที่ฟีฟ่าพี่ฟีฟ่าแตะขึ้นมาที่เฟรม อ่าโดนบังโดนกล้องโดนบังอีก ตัดมาที่ทรูได้ทุ่ม อ่าเฟรม บิเพจออกไป นนทบุรีสีม่วงนะครับ True Bangkok สีขาวลืมบอก ก็ทั้งหมดมีสาม quarter ทรูทุ่มเข้าไป เตอร์ เฟรม เฟรมสไลด์ออก ตัดมาที่นนทบุรีบิวจาก ประตู บอลไปที่ผู้รักษาประตูไปที่นิกกี้ นิกกี้นี่เล่นเซนเตอร์นะครับเป็นเด็กอะคาเดมี่ มาที่ริกเตอร์ริกเตอร์อยู่ฝั่งซ้ายล้ม ได้ฟาวล์ นนทบุรีเซตบอลขึ้นมาที่กองกลาง ริกเตอร์ โดนตัด นนทบุรีตัดบอลออกไป ก็จะเป็นเกมที่โค้ช โยก ตำแหน่งอย่างเช่นปีก ก็ให้เล่นกองหน้ากองหน้า ก็ ให้เล่นปีกก็ผมก็คิดเฉยๆนะอาจจะเป็นความคิดที่ผิดก็ได้ผมคิดว่าโค้ชก็พยายามจะให้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนในลักษณะ ตำแหน่ง เผื่อเป็นการ เผื่อได้หมุนเวียน การเล่นหรือว่า เป็นเหมือนเฟรมเฟรมที่มาให้ให้อาร์ต อาร์ตแตะเข้ากลาง โดนทรูแบงคอกตัดไปได้ โยเฟรมตัดเกมได้ ฟาวก็อย่างที่บอกครับโค้ชก็จะ ก็จะสับสับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อที่จะ ลองนักเตะหรือว่าให้นักเตะเล่นได้หลายตำแหน่งอันนี้เป็นความคิดผมเองนะครับ คิดว่าแบบนั้นเพื่อที่จะได้ มองหรือว่าถ้าเป็นการคัดตัวก็จะเป็นเหมือนว่าคนที่มาคัดตัวเขาเล่นตำแหน่งอย่าง อย่างเล่นกองหน้าอย่างเงี้ยเขามาคัดตัวก็ต้องให้เขาเล่นกองหน้า ลิกเตอร์เล่นลิกเตอร์เล่นตำแหน่งกองหน้าอยู่แล้วก็ต้องมาเล่นปีกอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะเป็นความคิดนี่ลิกเตอร์ เป็นความคิดของผมคิดเองนะอาจจะผิดก็ได้ คือโค้ชเขาลึกซึ้งกว่าเราอยู่ละ นี่ มันอยู่ที่หมายเลขเจ็ด เปิดเข้ามา ทรูแบงคอกคืนให้ประตู เซตขึ้นมาหลุด อาร์ต อาร์ต ชิป ไปด้าน ไปด้านซ้าย ยิง อ้าวออกไปครับ ก็ ก็ คลิปนี้ก็จะมีแค่ครึ่ง อ่ามี quarter แรกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมมีพลังหรือว่ามีกำลัง มีกำลังแรง แรงทำแค่นี้เพราะว่า ทีมงานเรา งานเยอะมากก็เลยต้องนี่ คือใครช้าคิดช้าไม่ได้เลยครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่อย่างที่บอกอ่ะเป็นเกมคุณภาพคุณภาพยังไงก็เป็นคุณภาพที่นักเตะได้พัฒนาตัวเอง ในเกมที่ระดับสูงขึ้นในเกมที่ ได้ใช้มันสมองได้ใช้ร่างกาย ได้พัฒนา ทุกๆอย่างในเกมเกมนี้ ถ้ามีบ่อยๆก็จะเป็นเกมที่ ที่จะทำให้นักเตะล้ำหน้าครับเป็นเกมที่ทำให้นักเตะ คุ้นเคยกับเกมคุณภาพก็จะ ก็จะเป็นสิ่งที่ ที่ได้แต่คุณภาพในแต่ละเกม มันก็จะ การ error หรือว่า หรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะ ค่อยๆหายไปแล้วก็ จะได้เกมที่ จะได้นักเตะที่คุณภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกครับมี ถ้าเนี่ยลิกเตอร์จิ้มมาเลี้ยงมาหลบได้หนึ่งขึ้นมาตรงกลางจ่ายพี่หมายเลขสิบเจ็ดจ่ายให้ลิกเตอร์ลิกเตอร์แตะไปแตะหนึ่งที แตะให้พี่ฟีฟ่าล้มไหมจุดโทษไหมจาน คืนมาไม่เป็นไรเล่นกันต่อไปเป็นเกมอุ่นเครื่องครับ ก็อย่างที่บอกครับมีเคยมีคน พูดไว้ว่า หากเราอุ่นเครื่อง อย่างทีมชาติอย่างเงี้ยอุ่นเครื่องกับต่างชาติที่มีคุณภาพหน่อยบ่อยๆ นักเตะของเราก็จะมีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ไปอุ่นเครื่องกับ กับทีมที่ ที่อ่อนกว่า มันก็คุณภาพที่จะพัฒนาต่อมันก็ไม่ได้ซึ่งเกมนี้ผมเห็นสัจธรรมข้อนั้นจริงๆว่า หากเรามีเกมคุณภาพ ได้เล่นทุกๆเกม ก็จะ up level ทีม up level นักเตะขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมเห็นในข้อนั้นจริงๆสำหรับเกมนี้ ก็ก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับ อ่า True Bangkok ยิงเบิร์ดออกไปก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับแล้วก็ แล้วก็จะ อีกมีสอง quarter ครับมีสอง quarter ที่ที่ยังไม่ได้ลงเพราะว่า มีแรงทำเท่านี้จริงๆก็ขอบคุณที่ติดตามกันเดี๋ยวก็ จะทำลงให้เรื่อยๆครับแล้วก็มีมี มีแมตช์ ก่อนหน้านี้ยังค้างอยู่ ก็ เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงกันเนาะ ก็ดูเกมกันไปขอให้สนุกครับก็ดูบอลให้สนุกด้วยครับ อ่าบอลมาพี่ที่พี่ฟีฟ่าพี่ฟีฟ่าดึงทีนึงแตะ ชู สกัดออกไป ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ